นี่เรามา บ่อน้ำร้อนควนแคงที่ตรังอ่ะการแช่น้ำร้อนนี่มีประโยชน์ยังไงครับหรือว่าต้องลองก่อนเดี๋ยวมาบอก
ก็ ผ่อนคลายครับ ทำให้เราหายเมื่อยอุ่นๆ
ยืดเส้นคลายกล้ามเนื้อครับยืดเส้นครับผม
จะเข้าไปดูใช่ไหมว่าข้างในเขาแบ่งเป็นบ่อแบบไหนประเภทอะไรบ้าง
ใช่ ราคาเท่าไหร่ยังไงฮะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะครับ
แต่เราชำระค่าเข้ามาแล้วก็คือ ผู้ใหญ่20ก็ค่าพาหนะ1คันก็คือ30 บาทนะครับ เราเล็งบ่อนี้นะเดี๋ยวรอสมาชิกมาพร้อมแล้วก็ลงแบบ น้ำนี่เป็นไงอุ่นอุ่นกำลังดีหรือร้อน
น้ำแบบ กำลังอุ่นๆกำลังดีกำลังแช่ตัวสบายเลยครับ
ไม่ถึงกับร้อนอุ่นสบาย
อืม
กำลังดีครับอุณหภูมิ
อากาศอุณหภูมิก็ประมาณสัก เท่าไหร่ไม่รู้อะ
อืม
แต่รู้ว่าก็ร้อนอยู่
แต่ก็
สบายสบาย
พอทนได้ป่ะ
ไงใครมาเที่ยวตรัง แล้วยังหาแบบต่อไปเกาะไปอะไรไม่ได้ก็มาแวะนี่ก่อนก็ได้เนาะเผื่อนั่งเครื่องบินนั่งรถไฟนานๆครับ
ถ้าปวด
แวะมาก่อนได้ที่บ่อผู้ร้อนชื่ออะไรนะ
ควนแคงบ่อน้ำพุร้อนควนแคง
ควนแคง
ครับ
จังหวัดตรังครับผม
จะเป็นทางผ่านสำหรับคนที่จะไปเกาะมุก
ครับ
อย่างเงี้ยครับมันจะเป็นระหว่างทางผ่านพอดีก็แวะได้ก่อนจะไปท่าเรือเพื่อเที่ยวต่อ
ค่าเข้า
คนละ20 บาท
คนไทยนะ20 บาทต่างชาติ100ก็
ค่ารถ4 ล้อก็ คันละ30
โอเคเลยห้องน้ำสะอาด
ใช้ได้
ใช้ได้ โอเคครับสำหรับ นำชม บ่อน้ำร้อน ก็เท่านี้ครับยังไงฝากด้วยครับสวัสดีครับ
ครับผม
ก็หลังจากที่ไปเที่ยวมา2 วันครับเดี๋ยววันนี้จะเป็นวันที่เราเดินทางกลับแล้วจะเดินทางด้วย ตู้นอนชั้น2ซึ่งจะเป็นยังไงก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับบ๊ายบายเมืองตรังครับผม เราก็รอรถไฟที่จะกลับเที่ยวบ่าย 2:45นะครับรถไฟที่อยู่ใจกลางเมือง ถือว่าดีมากๆเดินทางก็สะดวกแถวนี้หาของกินเยอะครับ ใครที่จะมาเที่ยวจังหวัดตรัง โดยรถไฟก็ผมแนะนำว่าถือว่าเป็น ตัวเลือกที่ดีเลยครับแล้วก็ค่าใช้จ่ายไม่สูงมากเนาะ
ใช่
คือมันด้วยการเชื่อมต่อ แต่ละที่แบบเช่ารถหรือว่าจะอะไรเองต่างๆนานาพวกนี้ถือว่าสะดวกสบาย ดีแนะนำมาเที่ยวตรังได้นะครับ สวยครับสวัสดีครับ เขาซื้อเต็มไว้แทน
โปรดทราบ ขบวนรถที่กำลังเข้าสู่สถานี ตรัง เป็นขบวนรถเร็ว เลขที่ 168 ต้นทางจากสถานี กันตัง
กระโดด
ปลายทางสถานี
ตาม
กรุงเทพอภิวัฒน์ท่านที่ประสงค์จะเดินทางกับขบวนรถนี้กรุณารอการโดยสารได้ในชานชาลาที่ 1 ขอบคุณค่ะ The arriving train is the rapid train number 4.
คนที่แหละ
ดูในตั๋วให้หน่อยเลย
ฮะเอ้ของเราคันเที่ยวไหร่ ตอนนี้บ่าย 2:45ครับ เราออกจากสถานีตรังละรถไฟมาจากกันตังมาถึงนี่พอดีเลย แล้วก็ออกตรงเวลาเป๊ะ จะถึงกรุงเทพ ประมาณ ตี 5:10ครับ การรถไฟเดี๋ยวนี้โอเคเลยนะมีที่มีปลั๊กสามตาให้แบบเกือบทุกเสาเลย
อืม
ถือว่าดีมากนะครับ ก็ยังไงมาเที่ยว โดยรถไฟกันเยอะๆนะครับนั่งสบายดีครับ ก็ประมาณ 6:30ครับเขาก็จะทยอย ทำที่นอนให้เรา ครับก็ไล่มาเรื่อยๆเรื่อยๆให้ดูการ จัดที่นอนมืออาชีพเป็นแบบนี้ครับแป๊บเดียวปุ๊บปั๊บปั๊บเสร็จแล้ว ก็ถ้าตัวใหญ่หน่อยก็ต้องดูว่าเลือกชั้นล่างดีกว่าเพราะว่าปีนขึ้นไปค่อนข้างจะยาก
จะไปปีนเลย
ใช่เพราะว่าเคยปีนแล้วป
โดดมาคอหัก
วดบั้นเอวเลย นะฮะถ้าตัวใหญ่ก็แนะนำให้นอนข้างล่างตัวเล็กๆก็นอนข้างบนได้สบายๆ ยังมีที่ใส่ของ
นอน
ที่อยู่ฝั่ง
แบบสูงไหม
ฝั่งคนเจนคนว่างเยอะเลยแต่ว่าจอดที่นั่งเยอะ
สูงไปไหม นอนได้ป่ะระวังหล่นนะ
กันตก
กันตก
ใช่ครับ
เช้า โอเค เช้าแล้ว เมื่อกี้เขามาเก็บที่นอนประมาณกี่โมง
6 โมงเขาเก็บที่นอน
เขาจะมาบอกใช่ไหมว่าถึงไหนแล้วแล้วก็จะขอเก็บที่นอน
ทางศาลายา ออกเรื่องเก็บที่นอน
ตอนนี้อยู่ตลิ่งชันนะครับ 6:14 จากที่ กำหนดการจะถึงตอน 5:10
ก็ดีนะถ้าเลทเพราะว่าเป็นวันหยุด
ไม่เป็นไรไม่มีปัญหา
ไม่ต้องเช้ามืดแต่เมื่อคืนนอนหลับไหม
หลับตื่น
หลับตื่นเพราะมันโยก
โยกไปโยกมา
แต่ก็ไม่เมื่อย แต่ก็แค่ตื่นบ่อย แล้วชั้นบนแอร์เย็นปะ
เย็นอยู่
เพราะข้างล่างอ่ะโอเคนะไม่ห่มก็ได้แค่เย็น
เย็น
แต่ข้างบนมันจ่อนะแอร์เจาะ
นอนได้สบายครับ
โอเค
ครับผมสวัสดีครับนี่ก็ เหลืออีกประมาณ30 นาทีครับจะถึงสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์แล้วครับผม
นอนหลับไหมเมื่อคืน
นอนหลับสบายครับ
นอนยาวเลยใช่ป่ะ
ร้อยคนสูง180เหยียดขาได้สบายหัวไม่ติดนะครับผม
นอนหลับสนิท
นอนหลับสนิทครับ สวัสดีครับถึงกรุงเทพแล้วครับ 6:40ครับตอนนี้ครับผม
ทริป ตังนะครับก็จบเท่านี้เลทเท่าไหร่นะจาก 5:10เป็น 6:45โอเคฮะก็นิดหน่อยเข้าใจได้ ครับผมแต่เขารับเราตรงเวลานะ
นี้เดี๋ยวเดินทางกลับก็คือ
แยกย้ายแล้ว
แยกย้าย
จบที่กรุงเทพอภิวัฒน์แล้วครับ
โอเค
ทีนี้ตัวใครตัวมันละ มีรถไฟฟ้าต่อไปรถไฟฟ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับบ๊ายบาย
เดินทางปลอดภัยแท็กซี่
ฝากติดตามลูกตาโปรดด้วยครับ คลิปปีละหนนะเพราะว่าไม่ค่อยมีตังค์เที่ยวนะ
ครับ
<laughs>